กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะอยู่กับผม BattleFUN คนเดิมนะ คลิปนี้ผมจะมาทำการเคลียร์โหมดแคมเปญต่อใน EP ที่ 11 นะทุกคนปรบมือ ตั้งแต่คลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการเปิดประเดิม Spooky ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เล่นถึงด่าน Bridge นะโหจบ EP นี้น่าจะเคลียร์ Spooky เสร็จแล้วแหละไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอในด่านแรกกันดีกว่า เอาล่ะเข้ามาด่านแรก โอ้โหโดนล้อมอีกแล้วว่ะ เปิดมาก็ล้อมกูเลยโอเคเริ่มมาเรามีตังค์อยู่ 7,500 ทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมนะต้องเล่นเป็น Spooky นะ ปัญหาคือบาริสต้าเนี่ยแหละตัวหนาๆคือระเบิดหมดนะเอาไว้บนหลังคาดีไหมวะแบบนี้ได้ไหม <laughs> เอาบนหลังคาอย่างนี้แล้วกันนะโอเคเอาสักประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะได้แหละมาเริ่มได้ ปัญหาคือเจ้าบาริสต้านะ โหมันยิงตัวแตกเลยว่ะตอนนี้ก็ลงมาวัดกลับมาแล้วนะ โอ้ตรงนี้ตายแล้วว่ะ โอ้ต้องให้ Swordcaster มันถอยมาแล้ว โอเคนั่นแหละนั่นแหละยิงฟรียิงฟรี โอ้โหตายเรียบร้อยโอ้โหโดนบาริต้าเต็มๆเลยแผนแรกยังไม่ work นะเราต้องเล่นแวมไพร์แล้วแหละหรือเล่นแวมไพร์หมดเลยดีวะลองดูดิ ลองเล่นแวมไพร์ให้หมดเลยนะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวกระดูกตัวนี้แล้วกันนะ มาเริ่มได้โห เสียงแม่งดูดดื่มมาก โอ้ตายหมดเลย หายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหมากรูอยู่นี่หมดเลยวะ เขาล่านเป็นฝูงเว้ยโอ้ถามจริง จะบอกว่าจะชนะเหรอ ไปแล้วไปหาบาริต้าแล้ว เดี๋ยวมึงดูดบาริต้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกระเด็นเลย โอ้นิ่งเลย โอ้มาเป็นกลุ่มเลยวะ ตัวแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลยหน้าเหมือนในค้างคาวโคตรน่ากลัวนะต่อไปก็ เจอซุส4ตัวเลยวะเชี่ยซุส4ตัวเลยเหรอวะบาริสต้าอีก2นะ ต้องโคตรระวังอ่ะเจอบาริสต้า อะไรพวกนี้เดี๋ยวให้แวมไพร์ไปจู่โจมแล้วกัน นี่ฝั่งนี้ให้แวมไพร์ตีบาริต้าให้แตกนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราเอาเจ้านี่ยิงฟรีนะโอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะมาลองดู เรียบร้อยปีกซ้ายปีกขวาเราเรียบร้อยแล้วนะ ตรงกลางนี่เด้งรัวๆนะ โอ้แต่ซุสแม่งปลาตายหมดเลยวะ ฝั่งนี้ก็ เรียบร้อยบาริสต้าเดี๋ยวแค่ซุสนะตอนนี้โอ้ซุสโดนดูดคอ ปัญหาคือ pumpkin กูยิงไม่โดนนะดิโอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิด ตายหมดเลยนะไอ้นี่คือตัวแหลกบนอากาศเลย <laughs> มาลองดู ลุมยิงมาเลย ลุมยิงมาเลยนั่นแหละ สวย นั่นแหละนั่นแหละลุมยิงมันลุมยิงมัน โหมันลามตัวระเบิดโอ้โหกระจุยหมดเลยกองทัพกระดูกกูเดี๋ยวผมลงไปเล่นด้วยนะรอบนี้ มาลองดู เล่นเจ้านี่แหละ ไว้ยิง
Nope.
ไว้นั่นแหละสวยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปมาหาเฮ้ยแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ตายหมดแล้วเหรอ โอ้เฮ้ยแวมไพร์เราตายก่อนนะเสียดาย โอ้กระจุยเหมือนเดิม มาลอง โอ้โหกัดแล้วฟันไม่ถูกนะเสียดายโอ้โหเฮ้ยโอ้กูกระเด็นเลย เอาใหม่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 นะ เออนั่นแหละยิงไม่ก็แหละ ตายซะ โยกระจุย เชี่ยเขียวกูติดเสาโอ้ โหเริ่มมีโอกาสแล้วว่ะเอาใหม่เอาใหม่ ตายซะ ว้าว อะไรลุมยิงซุสเออนั่นแหละอะไรลุมยิงซุส โอ้ตายก่อนนะเหลือแต่ซี่โครงแล้วตอนนี้เหมือนกองทัพตัวยิงไม่ค่อยได้แล้วว่ะ เอา Reaper ไปยืนเลยแล้วกันนะ แล้วก็ เอา Archer ไปยืนประมาณนี้แล้วกันนะมาลอง โอ้ Reaper แม่งโคตรบางเลยอะ ขอหลบก่อนได้ไหมเออนั่นแหละนั่นแหละลุมยิงมันลุมยิงมัน เออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยสวยสู้ตายหมดแล้วเหลือแค่ตรงนั้นเหลือแค่ตรงนั้นแล้วลุมยิงมันลุมยิงมันนั่นแหละลุมยิงมันเออกูชนะสักทีเรียกได้ว่าด่าน2เล่นผมซะยับเลยนะด่านนี้ก็โดนล้อมเหมือนเดิมนะแต่ขอดูนิดนึงมันไม่ได้มี ballista อะไรตรงไหนใช่ไหมเนี่ยไม่มีนะโอเคก็ได้ตังค์มา 3,000 นะรอบนี้ก็ยืนกันแบบนี้ก็ต้องจัดให้หน่อยแล้วนะ นี่แล้วก็ Sword Caster ตรงนี้นะ เรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะไหวแล้วแหละมาลองดู อะไรวะเฮ้ยแหลกกันแบบนี้เลยเหรอแหละซอยมัน Sword Caster สวย สวย ตัวหลัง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  เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละสวยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วมึงไปซอยกระดูกทำไมเฮ้ยมึงซอยกระดูกกูทำไม Sword Caster ผมหลอนนะเมื่อกี้อ่ะเหลือตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย ลอยไปเลยยิง เยี่ยมยอด แม่งเอ้ยจอมยุทธเต็มเลยกูเกลียดไวกิ้งรอบนี้ได้ตังค์มา 5,500 นะผมมาทำให้พวกมันเสียใจนะไปเลย Reaper 2ตัวนะมาเริ่มได้ เออเสียบลูกชิ้นมันเสียบลูกชิ้นนั่นแหละอย่าให้มันได้เกิดอย่าให้มันได้เกิด เออโหตายไปหมดเออนั่นแหละ0,000ไปน้อง เดี๋ยวมันมีจอด้วยเหรอวะเพิ่งเห็น อะไรดูดคอมันดูดคอมัน มันคลั่งแล้วมันคลั่งมันคลั่งแล้ว เดี๋ยว Reaper ผมตายอ่ะนะนี่กูแพ้เหรอเนี่ยเห็นแต่จอมยุทธนะผมไม่เห็นจอตรงไหนเลยมันอยู่ไหนวะจอเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนี่โดนเกรียนปะเนี่ย โอ้โหมันยืนอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ผมไม่รู้นะว่าถ้า Sword Caster 5ตัวอย่างนี้จะไหวไหมนะเดี๋ยวเจ้านี่ไปกันหน่อยแล้วกันนะ ไล่ให้พวกมันกลัวนะ มาเริ่มได้ ผมแม่งไม่สนใจ skeleton กูเลย มาเลยลุมยิงมาเลย Swordcaster ลองเล่นระยะเดี๋ยวแล้วรอบนี้ เออนั่นแหละซอยมันซอยมันซอยมันนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหกูกระเด็นโอ้โห เอาใหม่นะกลับมาในสนามกลับมาในสนามเชี่ยอันนี้ไขว้หลังเลยว่ะเชี่ยสองตัวนี้เขาไขว้หลังเลยว่ะโคตรตึงด่านต่อไปเราเจอไวกิ้งอีกแล้วแม่งเอ้ยโอ้โหนักธนูเต็มเลยโอเคเราได้ตังค์มา 7,000 นะไปต้องสั่งสอนมันหน่อยละมาเริ่มได้เลยยิง เออแหละซอยมันซอยมัน โอ้มันแข็งมันแข็งย่าทหารผมกลายเป็นไอติมแล้วอ่ะไม่ได้การแล้วอ่ะ มันทำให้รถผมกลายเป็นไอติมหมดเลย นี้ต้องเจอนี่ไปเลยแวมไพร์ไปดูดมันโอ้ มึงดูดกันน่ากลัวมากเลยเออสวยสวยอะไรอะไรเออนั่นแหละไปกองหลังไปกองหลังดูดคอมันเออโอ้โห อุ้ยดูดดื่มมากทำไมกูแอบสยองพวกมันวะเนี่ยในที่สุดผมก็มาโผล่แล้วเนสตี้สักทีนะแต่เปิดมาก็เจอหงอคงเลยได้ตังค์มา 8,500 นะก็มีนินจาปีกซ้ายปีกขวาเลยนะแล้วก็นักธนูเต็มเลยตรงกลางไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราจะเล่นระยะเอานะโอเคเล่นระยะไปเลยนะมา เริ่มเลยยิงมัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห สวยสวยสวย เหมือนปีกซ้ายเลยชนะว่ะ สวยสวยสวย นั่นแหละนั่นแหละยิงมันยิงมัน เฮ้ยลิงมันตายแล้วเหรอสวยเลยนะแบบนั้นอะ เออนั่นแหละลุมยิงลุมยิงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพามจะตายแล้วเออนั่นแหละยิงสวยงามต่อไปก็โอ้โหมาเป็นกองทัพผู้ดีเลยเอาไงดีวะเราต้องการตัวไปรับก่อนนะ โอเควางกันไว้แบบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะแล้วก็แวมไพร์ไปล้วงกองหลังนะ ไปเริ่มได้ โหกระดูกกูตัวระเบิดหมดเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สวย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  โอ้โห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 เฮ้ย ผมว่าเราโดนลุมยิงแน่เลยวะ ลาก่อนเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายหมดเลยนะโอเครอบนี้ผมจะสแปมเจ้า Skeleton Archer เลยนะแล้วก็ข้างหน้าผมจะไปกันกระสุนนะ โอ้โหตัวแม่งระเบิดหมดเลยเออยิงมันนั่นแหละยิงมัน สวยสวยยิงมันยิงมัน เยี่ยมยอดคือตอนนี้มันจะยิงแล้วว่ะโอ้มันยิง โอ้มันยิงสวยสวยเออนั่นแหละนั่นแหละตัวตายแล้วไปยิงกองหลังยิงกองหลัง ยิงกองหลัง เอาไปเอาไปยิงกองหลังยิงกองหลังโอ้โหผมว่าน่าตายก่อนโอ้โหแพ้นะทุกคนหรือว่าระยะเปล่าวะน่าจะเป็นที่ระยะหรือเปล่าเอาเยอะๆเอาสักประมาณนี้เกมมาลองหรือตัวหนายืมยังไม่พอวะ โอ้คือตอนนี้ตัวแตกหมดเลยโอ้โหตัวแตกหมดเออเออนั่นแหละยิงมัน วัดกันแล้ววัดกันแล้วธนูกับปืนวัดกันแล้ว วัดกันแล้ววัดกันแล้ว3-2 3-2วัดกันแล้ว ยิงมันเออนั่นแหละไม่เกี่ยมเออนั่นแหละอีกตัวเออนั่นแหละอีกนิดเออชนะแล้วเว้ยด่านต่อไปเท่าที่นับด่านนี้ก็น่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะ โอเคไหนดูซิ เจอ Pirate Queen กับกัปตัน2เลยว่ะ แล้วก็ โอ้โหระเบิดเต็มเลยว่ะ ข้างบนก็มี cannonball นะ แล้วก็มีตัวปืนนะ โอเค เราได้ตังค์มา 8,000 นะ ก็ต้องขอจัดหน่อยแล้วกันนะ เอาจริงนะต้องระวังเจ้าตัว cannonball พิเศษเลยนะ เจ้านี่น่ากลัวจัดเลยนะ โอเค เราจะตั้งรับบนเรือนะทุกคน แล้วก็นี่ เอาเจ้านี่ไปล่อ cannonball ไว้ก่อนนะ เอาสัก3-4ตัวแล้วกันนะ เดี๋ยวสัก3-4ตัวนะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ มาลองดู ขอเล่นหน่อยแล้วกัน ต้องยิงตรงนู้น ปุ๊บ ได้ไหมวะ โหยไม่ได้นะ ปัญหา cannonball มาเลยนะ เออได้ลุมยิงมันลุมยิง โหโอ้โห มันต่อย โอ้โห มันต่อยตายหมดเลย เออ นั่นแหละ สวย ตอนนี้มันยังเหลือ cannonball อยู่อะ แล้วก็ Pirate Queen นะ เฮ้ย สวย Pirate Queen ตายแล้ว ไปยิง ได้ไหมนะ โดนไหมนะไม่โดนนะ ต้องใกล้กว่านี้ ต้องใกล้กว่านี้ เฮ้ย แต่ตัวมัน เฮ้ย มันติดว่ะ อย่างนี้ก็สวยดิ ยิง เออ ยังไม่ตายก่อนเฮ้ย แคล้วคลาดจัด ตายปะวะ ไม่ตายด้วย เฮ้ย ต้องใกล้กว่านี้เหรอ ว้าโดนยิงก่อนนะ งั้นเราเล่นเป็นเจ้า Sword Caster ก็น่าดีนะ ฝั่งละตัว มา เริ่มได้ ขอเล่นเลย Sword Caster โหมันปาระเบิดงี้เลยเหรอ ไปซอย Sword Caster ซอย เออนั่นแหละซอย ซอย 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 นี่ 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 ซอย ซอย สวย เหมือนฝั่งทางซ้ายเรากำลังนัวกันอยู่นะ โอเค เรียบร้อย ปล่อยไปก่อนนะ ปัญหาคือเจ้านี่นะ โอเค นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ขึ้นมาล้วงกองหลังนะ ขึ้นมาล้วงกองหลังมันหันไม่ได้นะ เออ นั่นแหละ ตายไป แล้วก็เหลือนี่นะ ยิงมัน เออ นั่นแหละ ต้องระวังระเบิดยิงนะ เออ นั่นแหละ ลุมยิงมันลุมยิง ลุมยิง นั่นแหละ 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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
มึงอึดจังวะเฮ้ย มึงอึดเกินไปละ เชี่ยมันโคตรอึดเลย เดี๋ยว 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 กูไม่ใช่แล้วอ่ะ มันปิดโปรปะเนี่ย Finish Spooky Campaign นะ Happy Halloween เดี๋ยวนะ มันเพิ่งเดือนมิถุนาไม่ใช่เหรอวะ ตอนอัดเพิ่งเดือนมิถุนายนนะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับการเคลียร์โหมดแคมเปญของผมใน EP ที่ 11 นะทุกคน ผมก็หวังว่าเพื่อนจะสนุกสนานที่รับชมคลิปนี้นะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดตัวผม BattleFUN ต้องขออภัยทุกคนนะที่นี้ด้วยนะ สุดท้ายหากทุกคนมีข้อคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะ ผมพร้อมที่จะคุยเล่นเพื่อนทุกคนเลยนะ เอาล่ะวันนี้ตัวผม BattleFUN ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย